มาดามวิลล่าสวัสดีค่ะ วันนี้มาดามขอนำเสนอเมนูอร่อยจาก eggnog ให้คุณได้ดื่มด่ำความอร่อยหลากหลายในช่วงเทศกาลแห่งความสุขนี้ ไม่รอช้าค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ มาดามจะเทเจ้า eggnog จากแบรนด์แคลิฟอร์เนียซันชายลงไปค่ะ จากนั้นตามด้วยโซดา และเพิ่มความหอมมิ้นท์ด้วย Cool House Dirty Mint Chip ค่ะซูเปอร์พรีเมียมไอศครีมสัญชาติอเมริกา ผลิตจากนมสดแท้ๆจากแคลิฟอร์เนีย เนื้อเนียนนุ่มหอมนมทุกคำ โดยมาดามจะใส่เข้าไป 3 สกู๊ปนะคะ จากนั้นคนให้ไอศครีมของเราละลายเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน แค่นี้ก็พร้อมทาน ก่อนเสิร์ฟมาดามจะเพิ่มลูกเล่นด้วยการเอา candy cane มาบดค่ะ ตัวนี้นำเข้าจากประเทศเม็กซิโกเลยนะคะ เมื่อบด candy cane เสร็จแล้วนะคะนำแก้วที่เราจะใช้เสิร์ฟไปจุ่มน้ำแล้วตามไปคลุกด้วย candy cane บดค่ะ เครื่องดื่มแก้วนี้นะคะ ให้ความรู้สึกสนุกสนานซาบซ่าด้วยโซดา หวานละมุนด้วย eggnog และหอมกลิ่นนมมิ้นท์จาก Cool House อย่าพลาดที่จะลองค่ะ เข้า shop.villamarket.com แล้วช็อปได้เลย